สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้า หลังจากที่แม่อันดาห่างหายมาโดน มื้อนี้แม่อันดาก็ได้สูตรการเฮ็ดปลาจ่อมทรงเครื่องมาฝากพี่น้องเนาะค่ะ เฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดกันเลยจ้า สำหรับวัตถุดิบที่เฮาสิใช้ในมื้อนี้ก็สิมีปลาจ่อมกุ้ง ตะไคร้ หอมแดง บักพริกสดสีเขียว มื้อนี้เฮาก็สิใช้บักพริกบ้านกับบักพริกจินดาเนาะค่ะ แล้วก็สิมีบักพริกสดสีแดงก็สิเป็นพริกจินดา แล้วก็ผงชูรส และสุดท้ายก็สิมีใบบักกูดเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยนั่นแม่อันดาก็สิเอาวัตถุดิบที่เฮาเตรียมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างไปล้างน้ำให้มันสะอาด หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาตะไคร้มาซอย พอแต่ว่าเฮาซอยตะไคร้เสร็จแล้ว แม่อันดาก็สิใส่ลงไปในปลาจ่อมที่เฮาเตรียมไว้ สำหรับขั้นตอนในการเฮ็ดมื้อนี้แม่อันดาก็สิพาพี่น้องซอยเครื่องไปใส่ไปเนาะค่ะ ตอนแรกแม่อันดากะว่าสิบ่ถ่ายคลิป เป็นรู้สึกว่าเป็นเมื่อยๆเบื่อๆจั่งใดบุพี่น้อง คิดว่าสิบ่ถ่ายคลิปแล้วล่ะ บัดนี้คิดไปคิดมาก็โอ๊ย คิดเสียดายเนาะจ้า ได้เฮ็ดกับข้าวแล้วก็ต้องถ่ายคือเก่า การเฮ็ดปลาจ่อมทรงเครื่องในแต่ละพื้นที่นี่เฮ็ดคือกันกับแม่อันดาบ่จ้าพี่น้อง อันนี้แม่อันดาก็เฮ็ดแบบตามที่ว่าเจ้าของมักเนาะค่ะ ตามที่เจ้าของมักกิน เฮาก็สิมาเฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะ ต่อไปเฮาก็สิมาเฮ็ดปลาจ่อมทรงเครื่องกันต่อเลยเนาะจ้า หลังจากที่แม่อันดาหั่นตะไคร้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาบักพริกที่เฮาเตรียมไว้มาหั่นให้มันเรียบร้อย บักพริกแดงที่แม่อันดาสิใช้มื้อนี้ก็สิเป็นพริกแดงจินดา ส่วนบักพริกสีเขียวนั่นก็จะเป็นพริกบ้านที่แม่อันดาปลูกเองเนาะค่ะ แล้วก็สีเขียวแก่อันนั้นก็จะเป็นพริกจินดาคือกันเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่พริกทั้งเบิดสามอย่าง คันแม่นว่าผู้ใดมักเผ็ดหลายกว่านี้ก็สามารถใส่พริกผงนำก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง แล้วแต่ความมักของเฮาเลย พอแต่ว่าเฮาซอยบักพริกไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิใส่ลงไปในถ้วยปลาจ่อมที่เฮาเตรียมไว้ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาหอมแดงที่เฮาปอกเปลือกล้างน้ำไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเอามาหั่น หอมแดงที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดสองหัว สำหรับหอมแดงนี่คันแม่นว่าผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้เนาะจ้ะพี่น้อง พอแต่ว่าเฮาหั่นหอมแดงไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิใส่ลงไปในถ้วยคือเก่า หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาใบบักกูดมาซอย ใบบักกูดที่แม่อันดาใส่มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณห้าใบ ในการซอยนี่แม่อันดาก็สิซอยเป็นชิ้นน้อยๆ สำหรับสูตรการเฮ็ดปลาจ่อมทรงเครื่องมื้อนี้แม่อันดาเอามาฝากพี่น้องก็สิเป็นปลาจ่อมทรงเครื่องสมุนไพรเนาะค่ะ ในส่วนของเครื่องเทศเฮาสามารถลดปริมาณลงก็ได้เนาะจ้ะพี่น้อง บ่ต้องใส่หลายคือแม่อันดาก็ได้ แต่ว่าส่วนโตแม่อันดาเองแม่อันดาก็มักหลายๆเนาะค่ะ มันจะได้หอมเครื่องเทศ พอแต่ว่าแม่อันดาซอยใบบักกูดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาใส่ลงไปในถ้วยที่เฮาเตรียมไว้ แล้ววัตถุดิบสุดท้ายที่แม่อันดาสิใส่เลยนั่นก็คือผงชูรส แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิด 2 ช้อนชา ในส่วนของผงชูรสนี่คันแม่นว่าผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าส่วนโตแม่อันดานี่ขาดบ่ได้เด้อพี่น้อง หลังจากที่เฮาใส่ส่วนผสมครบทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิคนให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นเฮาก็สิซิมรสเบิ่ง เป็นจั่งใดแน่ค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้อง ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ